สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องสาวผึ่งเช่นเคยเนาะ วันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋าดูเขียนเดือนก็ผิดเนาะ เขียนเดือนผิดนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี่ เอฟ ซี ด้วยเนาะ เพิ่งมาดูนะคะ พี่น้องจ๋าตั้งแต่เมื่อคืนจนจนถึงรอบอีกหนึ่งแล้วนะคะอ่ะก่อนไปรับชมตัวใหม่เนาะเรามาดูผลของวันที่สี่กันก่อนนะคะ วันที่สี่แอดให้เด่นไปที่สาม แปด แล้วก็ศูนย์นะคะ วิ่งรูดที่สามนะคะน้อยเฉพาะกิจนะคะสอง สาม ห้านะคะ เด่นที่สามมาวิ่งรูดที่สามมาสาม ห้าเข้าตัวที่แอดเน้นนะคะ ส่วนล่างศูนย์ เจ็ดเนาะเด่นที่ศูนย์มานะคะ ถ้าใครนำศูนย์ไปเป็นแนวทางเนาะไปวิ่งไปรูดนะคะ ก็ได้ศูนย์ เจ็ดเนาะพิเศษนะคะแปด สอง หนึ่ง แปดมาหลักร้อยนะคะ พี่น้องจ๋าแปดมาหลักร้อยเนาะส่วนล่างหนึ่ง สามนะคะแอดมีสาม หนึ่งตัวที่เน้นด้วยเนาะอ่ามาตัวกลับแต่เป็นตัวเน้นนะคะ ปกตินะคะสอง สาม เก้าเนาะสาม เก้ามานะคะ เสียดายไม่ใช่ตัวที่แอดเน้นเนาะอาจจะชอบไม่ตรงกันนะคะอ่าเผื่อพี่ๆนำไปวิ่งไปรูดเนาะส่วนล่างเจ็ด เจ็ดแอดหลุดไปนะคะ วี ไอ พี หนึ่งเก้าศูนย์อ่าศูนย์มาอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าศูนย์มาสองน้อยเนาะแต่ว่าวันนี้แปดหลุดนะคะแปดมาเฉพาะหลักร้อยเนาะอ่าล่างนะคะเจ็ด ห้าอันนี้ก็หลุดไปนะคะ มาสามคู่นะคะ พี่น้องจ๋าตัวเด่นมาศูนย์กับสามวิ่งรูดที่สามมาเข้าเฉพาะกิจบนนะคะสาม ห้าพิเศษล่างนะคะ เข้าตัวกลับออกหนึ่ง สามแอดมีสาม หนึ่งเนาะแล้วก็น้อยปกติสาม เก้านะคะ ยินดีกับพี่ๆที่ตามสูตรเม็ดเดียวด้วยเนาะวันนี้นะคะอ่าอยากให้มาแบบนี้ทุกๆวันเลยนะคะ พี่น้องจ๋าแต่ว่าวันไหนหลุดก็อย่าว่ากันเด้อเพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนนะคะคำนวณออกมาได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันแบบนั้นเนาะผิดถูกไม่ว่ากันเนาะพี่น้องจ๋าอ่าถ้าชอบก็ค่อยตามแล้วกันนะคะอ่าไปตามต่อกันของวันที่ห้านะคะวันที่ห้าเนาะอ่าก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านเนาะอ่าก่อนอื่นเรามาดูตัวเด่นกันนะคะ ว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะอ่าเดี๋ยวสักครู่นะคะ แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องจ๋าแอดหา เปิด สำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะ ตัวเด่นแอดก็จะมีสี่ ห้า แล้วก็ศูนย์นะคะ มีสี่ มีห้า มีศูนย์ แอดวิ่งรูดที่สี่เด้อพี่น้องจ๋า วิ่งรูดที่สี่ แต่ถ้าไม่ชอบสี่ก็นำศูนย์กับห้าไปพิจารณาดูนะคะ สี่ก็จะมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็สี่เก้าเนาะพี่น้องจ๋าอ่ะมาดูกันนะคะว่าแอดจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างเนาะแปดนี่มายากแล้วนะไม่เห็นหลายวันแล้วเนาะพี่น้องจ๋าคำนวณออกมาแปดก็ไม่มี มีมีคู่หนึ่งนะคะแปด แต่อีกสูตรหนึ่งอ่ะแปดมาสอง อ่ะเดี๋ยวแอดจะไปลงใน อ่าในสูตรมัดรวมให้นะคะ อ่าเอาสูตรเม็ดเดียวไปก่อนเนาะ อ่าสำหรับตัวที่แอดคำอ่าชอบนะคะ ตัวที่แอดคำนวณมาแล้วเน้น สี่ศูนย์ นะคะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า แล้วก็สี่เจ็ดนะคะพี่น้องจ๋า อ่าสี่แปดนะคะอ่าถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะถ้ามี ตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งเนาะพี่น้องจ๋าถ้าไม่รูดนะคะ อ่าก่อนออกไปก็ขอกำลังใจเช่นเคยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่มาใหม่นะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะสามารถแอดไลน์ติดต่อสอบถามได้นะคะตามไลน์นี้เลยเด้อพี่น้องจ๋า อ่าบางทีแอดอาจจะตอบช้าหน่อยนะคะเพราะว่าทำงานเนาะอ่าถ้าว่างก็จะได้มาตอบอ่าไลน์แต่ละท่านนะคะพี่น้องจ๋า อ่าสนใจทักทายได้นะคะก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ